วิธีทำภาพ เอ ไอ นะคะทำอย่างไรนะคะมือใหม่เลยนะที่ยังไม่เป็นนะคนที่เป็นแล้วก็เลื่อนผ่านนะคะเอ๋มาบอกสำหรับมือใหม่ที่ยังทำไม่เป็นแล้วก็เข้ามาถามเอ๋นะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ว่าทำภาพ เอ ไอ สวยๆนะคะเลื่อนฟีดไปก็จะเจอภาพสวยๆเหมือนคนอื่นเขาอยากได้บ้างนะคะ วิธีทำทำอย่างไรเนาะก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ใจเม้นแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ มันมีประโยชน์นะสำหรับคนที่ไม่เป็นนะคะแล้วก็กดติดตามเอไว้นะ เอจะเอาความรู้ของตัวเองมาแบ่งปันนะ โดยไม่กักนะคะมีอะไรนะที่เอศึกษาได้แล้วก็ทำนะ เอก็จะมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนคนไหนที่เข้ามาทักมาถามเอก็จะบอกนะคะ เทคนิคการทำทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปโหลดนะคะที่ Play Store เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไปที่แว่นแว่นขยายนะคะ ตัวแว่นนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ พิมพ์คำว่า G E M I N I นะคะ G G ไนน์ นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมานะคะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ เราก็ไปสร้างรูปกันเลยนะแล้วนะคะ มาที่ แอปของเขานะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงรูปกล้วยนะคะทำไมเอถึงเน้นว่าเป็นรูปกล้วยนะ หรือจะกดไปตัวบวกก็ได้นะ แต่ว่ามารูปกล้วยมันจะทำให้ภาพคมชัดแล้วก็เหมือนจริงนะคะ ไปที่รูปกล้วยก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ กดเข้าไปบวก เห็นไหมข้างๆ รูปกล้วยมันจะมีบวกอยู่นะคะ กดบวกไปนะ แล้วก็เข้าไปเลือกรูปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ ที่เป็นหน้าเรา ตรงๆนะ จะเลือกหนึ่งถึงสามรูปก็ได้นะคะ ที่เป็นหน้าเราตรงๆนะ เพื่อเขาจะได้ประมวลหน้าเรานะ ให้มันชัดเจนนะคะ เอาหน้าที่มันตรงๆนี่แหละนะคะ แค่ครึ่งตัวก็ได้ เราเขียนคำสั่งให้ภาพนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็เขียนลงไปนะคะ ด้านล่างเลยนะ มันก็จะเขียนลงมานะคะ เอกก็จะเขียนว่าเออสร้างภาพนี้ให้เหมือนในรูป หน้าจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ หน้าจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาพคมชัดนะ แล้วขนาดภาพนะที่เราต้องเอามาโพสต์ ทำเอ่อใน Facebook นะคะ ขนาดอยู่ที่ เก้า เก้าทับสิบหกนะคะ อัตราส่วนของเขานะเก้าส่วนสิบหกนะคะ ให้เราเขียน บอกด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งเขาประมวลออกมาภาพมันอาจจะเล็ก เวลาเราเอามาโพสต์มันจะไม่สวยนะคะ ให้เราเขียนคำสั่งด้วยนะคะว่า ภาพนี้ขอขนาดหรืออัตราส่วนที่ เก้าทับสิบหก นะคะ เขาก็จะ generate ออกมานะคะ รอสักพักเนาะตรงเนี้ยนะคะ มันจะเขียนว่ารอสักครู่นะคะ ทุกคนให้เรารอสักครู่นะคะ เพื่อภาพมันจะประมวลเมื่อประมวลเสร็จแล้ว โอเค ประมวลเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนจิ้มไปที่รูป แล้วก็กดตัวบันทึกอยู่ด้านบน เราก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็ได้รูปอยู่ที่คลังรูปภาพแล้วนะ เราก็ออกไปโพสต์ได้เลยนะสำหรับมือใหม่นะ เข้าไปทำอย่างที่เอบอกเลยนะ ที่ยังไม่เป็นนะ กดติดตามเอไว้เนาะเอเจ้าเทคนิคดีๆ มาแบ่งปันนะคะ